ตำนานพญานาคแห่งเวียงคำหลวง คำสาปแห่งน้ำท่วมฟ้า ลึกเข้าไปในหุบเขาแห่งเชียงรายครับ มีบึงน้ำขนาดใหญ่ที่เงียบสงบจนแม้แต่เสียงลมก็แทบไม่กล้าพัดเข้าไป ชาวบ้านเรียกมันว่า บึงคำหลวง และไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ในยามค่ำคืน เพราะเชื่อว่าข้างใต้นั้นไม่ใช่เพียงบึงธรรมดา แต่คือซากนครโบราณที่จมหายไปพร้อมคำสาปของเจ้าหญิงผู้ครึ่งคนครึ่งนาค จุดเริ่มต้นของเมืองเวียงคำหลวง หลายร้อยปีก่อนในยุคที่มนุษย์ยังสื่อสารกับเทพและนาคได้ เมืองเวียงคำหลวงเป็นนครที่มั่งคั่งที่สุดในลุ่มน้ำภาคเหนือครับ กษัตริย์ผู้ครองเมืองนามว่าพระเจ้าอินทรวดี เป็นกษัตริย์ผู้มีศรัทธาในธรรม และมีเวทอาคมแก่กล้า เมืองของพระองค์มีทั้งข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ มีแม่น้ำสายใหญ่ไหลผ่านกลางเมือง และมีวังทองอารามตั้งอยู่กลางผืนราบที่เรียกว่าทุ่งคำหลวง พระองค์มีพระธิดาเพียงองค์เดียว เจ้าหญิงสุภาลักษณ์ งดงามราวกับแสงจันทร์ในคืนเต็มดวง ผิวขาวดังดอกจำปี แต่สิ่งที่ทำให้เธอแตกต่างจากหญิงใดในโลก คือเกล็ดเงินที่ปรากฏบนต้นแขนตั้งแต่แรกเกิด พราหมณ์หลวงเห็นเข้าก็ผงะ แล้วกล่าวคำพยากรณ์ที่ทุกคนในวังจำไม่ลืม เลือดแห่งพญานาคได้ปะปนกับสายโลหิตของราชวงศ์แล้ว หากน้ำตานางตกต้องผืนดินเมื่อใด เมืองนี้จะกลายเป็นทะเลหลวงในพริบตา คำเตือนจากนาค เมื่อเจ้าหญิงเติบโตขึ้นเป็นสาว พระบัวคำแห่งลุ่มน้ำโขง พญานาคผู้เฒ่าแห่งเมืองบาดาลได้มาปรากฏในนิมิตของพระเจ้าอินทรวดี ท่านเตือนว่า อย่าให้เลือดครึ่งนาคนั้นถูกเรียกด้วยความเศร้า เพราะนั่นคือคำสัญญาแห่งดินน้ำที่แม้เทพยังห้ามไม่ได้ พระเจ้าอินทรวดีรับคำและตั้งเวรยามดูแลเจ้าหญิงอย่างเข้มงวด ไม่ให้นางต้องรับรู้ถึงความทุกข์ใด แต่ความสงบสุขไม่เคยยืนยาวในโลกมนุษย์ครับ เมืองศัตรูและสงครามที่ไม่อาจหลีก ในอีกฟากหนึ่งของภูเขา มีเมืองหนึ่งชื่อว่าเวียงสุวรรณ เจ้าผู้ครองเมืองนั้นคือเจ้าชายรามอินทร์ นักรบผู้หยิ่งยโสและกระหายอำนาจ เขาได้ยินคำร่ำลือถึงความงามของเจ้าหญิงสุภาลักษณ์ และต้องการได้เธอมาเป็นมเหสีเพื่อเสริมบารมี เขาส่งสารสู่ขอสามครั้ง แต่พระเจ้าอินทรวดีปฏิเสธทุกครั้ง เพราะรู้ว่าเจ้าชายรามอินทร์เป็นผู้กระหายสงคราม เจ้าชายรามอินทร์จึงโกรธแค้นประกาศสงครามทันที กองทัพของเขายกมาตามแม่น้ำยึดเมืองน้อยรายทางได้อย่างง่ายดาย พระเจ้าอินทรวดีแม้จะมีเวทมนต์มาก แต่ไม่ต้องการให้ประชาชนล้มตาย จึงประกาศสงบศึกชั่วคราว และส่งทูตไปเจรจา พันธนาการแห่งความรักและการทรยศ เจ้าชายรามอินทร์ขอเงื่อนไขแลกเปลี่ยนเพียงข้อเดียว ขออภิเษกกับเจ้าหญิงสุภาลักษณ์ เพื่อป้องกันการนองเลือด พระบิดาจึงยอมโดยจำใจ หลังพิธีอภิเษกเจ้าชายรามอินทร์เข้ามาครองวังคำหลวงในฐานะพระสวามี แรกเริ่มดูเหมือนจะดีงาม เขาอ่อนโยนต่อเจ้าหญิง รักและเคารพพระบิดา แต่ไม่นานความจริงก็ถูกเปิดเผย ในค่ำคืนหนึ่ง เจ้าหญิงสุภาลักษณ์แอบได้ยินทหารของรามอินทร์พูดคุยกันในค่ายลับ ว่าพรุ่งนี้จะมีการเปิดประตูเมืองให้นำทัพเวียงสุวรรณเข้ายึดคลังทองของเวียงคำหลวงทั้งหมด เจ้าหญิงตกใจแล้วรีบไปเตือนพระบิดา พระเจ้าอินทรวดีโกรธจนเลือดขึ้นหน้า แต่ยังคงสงบ ท่านใช้เวทผนึกประตูเมืองไว้ชั่วคืน และสั่งให้เจ้าหญิงหนีไปทางภูเขาเหนือ แต่เจ้าหญิงไม่ยอม เธอรักประชาชนมากกว่าจะหนีเอาตัวรอด รุ่งขึ้นฟ้าผ่าฉับใหญ่ กองทัพเวียงสุวรรณเปิดฉากโจมตี ไฟลุกทั่ววัง ทหารล้มตายเป็นเบื่อ เจ้าหญิงยืนอยู่กลางลานพระราชวัง เห็นพ่อถูกแทงต่อหน้า น้ำตาของเธอหยดลงสู่พื้นดิน คำสาปแห่งเลือดนาค ทันใดนั้นพื้นดินเริ่มสั่นสะเทือน เสียงคำรามดังมาจากใต้ดิน แม่น้ำทุกสายเชื่อมกันกลายเป็นเกลียวคลื่นยักษ์ พญานาคเจ็ดตนผุดขึ้นจากพื้นน้ำกลางเมือง ลำตัวใหญ่เท่าหอคอย ตาเปล่งแสงแดงชาน เสียงของพญานาคคำล่าแห่งลุ่มน้ำโขงดังสะท้อนทั่วท้องฟ้าว่า ลูกของข้า เจ้าได้เรียกเลือดแห่งสัญญาแล้ว โลกมนุษย์จะชำระด้วยน้ำแห่งนาค เจ้าหญิงยกมือขึ้นพร้อมพูดประโยคสุดท้ายด้วยเสียงสั่นสะเทือนสวรรค์ว่า ขอให้ความโลภของมนุษย์ได้จมหายไปในน้ำตาของข้า เกล็ดเงินทั่วร่างของเธอส่องแสงแรงกล้า ก่อนร่างจะสลายตัวกลายเป็นกระแสน้ำสีเงิน น้ำหลากทั่วเมืองทั้งนครในเวลาไม่ถึงชั่วยาม เวียงคำหลวงหายไปในพริบตา เหลือเพียงเสียงสังและเสียงระฆังดังขึ้นจากใต้บึง เมืองใต้น้ำและเงาของเจ้าหญิง ชาวบ้านรุ่นหลังเล่าว่า คืนวันพระใหญ่ หากมองลงไปในบึงคำหลวง จะเห็นเงาของเจ้าหญิงสุภาลักษณ์ในชุดผ้าไหมสีเงิน เดินอยู่ท่ามกลางวังใต้น้ำ ในมือถือดอกบัวสีทอง และตามหลังมีพญานาคเฝ้าคุ้มครอง ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่คนเฒ่าคนแก่บอกว่า นั่นคือวันที่เจ้าหญิงสุภาลักษณ์ร้องไห้ให้กับโลกมนุษย์อีกครั้ง และนี่แหละครับ คือตำนานของพญานาคแห่งเวียงคำหลวง เมืองที่จมหายไปเพราะน้ำตาของเจ้าหญิงครึ่งคนครึ่งนาค จนทุกวันนี้บึงคำหลวงยังคงอยู่ และบางคืนเสียงระฆังใต้น้ำยังดังขึ้นเตือนใจผู้คนว่า อย่าปลุกคำสาปให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง